เ o y o ยูทูบวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมครับพาขับรถนั่งเล่นเที่ยวในตัวเมืองนครหลงเว็กันอีกแล้วครับผม EP ที่เท่าไหร่แล้ววะจำไม่ได้สี <laughs> ่ใช่ไหมสี่คงจะเป็นสี่เนาะสี่หรือห้านะก็ตามคำเรียกร้องมาจากอ FC นะครับว่าให้มี EP มาเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะพยายามไปเส้นใหม่ๆที่ทุกคนยังไม่เคยได้เห็นนะครับผมโอเคไปกันเลยครับโอเค okay, let's go <S นะครับมาจะไปก็ติดไฟแดงซะแล้ว <laughs> เฮ้ยขากล้องเนะี่ยคุณจับสั่นไปไหนโอเคไปกันเลยครับ ส้นนี้ก็จะเป็นเส้นทางเขาเรียกอะไรเส้นไปตัดเข้าไปใส่เส้นที่จะไปสู่ท่านหลวงนะครับผมท่านหลวงเวียงจันทร์นะครับเดี๋ยวไปนี้ก็จะไปเจอแยกข้างหน้านะครับผมผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับผมเลี้ยวซ้ายนะครับจะไปไปโพที่ เส้นท่านหลวงเวงจันนะครับผมสนามหลวงเราเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับโอเคไปนะคือเวลานี้ก็เขายังที่ลาวที่เวนจันยังไม่ได้เขายังไม่ได้เลิกจาก การทางานนะครับถ้าเป็นเวลาที่สี่โมงเย็นหรือห้าโมงเย็นเนี่ยเป็นเวลาของคนเขากําลังกลับจากที่ทํางานกลับบ้านนะครับคนรถก็จะติดเยอะหน่อยนะครับผมนี่ก็ชิวๆครับไม่ไม่ติดเท่าไหร่นะแต่ถ้าติดนี่ก็โอ้โหไปไม่เป็นเลยนะเออเห็นดูโล่งๆแบบนี้อย่าไปคิดนะว่าที่นครหลวงจันรถไม่ติดนะทุกคนลอง บุญนมัตก,การพระธาตุหลวงดูสิครับเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนะี่ยไม่ไม่หนิงไม่ติงเลยครับผมเนาะเออเนี่ยเขาทํางานอยู่มันก็เลยแบบแบบดปูปกติครับผมรถไม่ติดรถไม่เยอะเท่าไหร่นะถ้าลองเป็นถ้าเป็นอ่า uh, งานบุญนมัตก,การธาตุหลวงในแถวนี้นะไปไม่เป็นเลยครับทุกคนไม่ว่ากลางวันกลางคืนครับผมติด ยาวเหยียดเลยครับผมหรือแค่ตอนเขาที่เขาเหมือนผมบอกเลยครับผมเวลาเขาเลิกเลิกงานนะครับแล้วเขากลับบ้านก็ติดยาวเหยียดเลยแหละครับนี่ก็ธรรมดาชิวๆครับทุกคนไม่เท่าไหร่ในระรับเห็นเอฟซีหลายๆคนบอก ผมพาพ <c oughs> อโทษตีครับผมพาขับรถเที่ยวเขาสังเกตทําไมวาที่เราที่เมืองแจนเห็นแต่ตัวโย a ต้าจะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็ฮุนไดเนาะฮุนไดแล้วก็เกียอะไรเนี่ยรถรถของเกาหลีเนะาะเขาจะนิยมนะเนาะอาเกาหลีญี่ปุ่นโ o y ต้าอะไรพวกนี้จะเยอะนะเท่าที่เห็นเลยครับผมดานาครั้งจะเห็นฮอนด้าสักทีเห็นอีซูซสักที <c oughs> คือเขานิยมไม่เหมือนที่ไทยนะครับเป็นคนนาะอยให้รู้นะ เหมือนที่ไทยเราก็ชอบจะจะชอบฮอนด้าจะส่วนใหญ่นะฮอนด้าอีซูซุเนาะจะเยอะเนาะมาสด้าอะไรปบ้าณนี้เนาะแต่ที่ลาวไม่ใช่นะครับเขาจะนิยมรถเกาหลีถ้าส่วนใหญ่นะคุณไดอะไรบ้านี้กี a าเนาะประมาณนี้แหละแล้วก็โตโยต้าเยอะมากครับผมนิสันนี่ก็นานๆทีแล้วจะเจอเออที่ไทยอย่างเหมือนที่ไทยเขาก็จะนิยมนิสันนะครับนะทางหน้าก็จะเป็นประธานหลวงนะครับกคนไปถ่ายให้ดูดีไหมเนี่ย ไม่ดีกว่านะเคยถ่ายให้ดูแล้วนะ้องแต่มันเป็นกลางคืนนาะตอนนั้นอนะโอเคเดี๋ยวทุกคนอย่าหาถ่ายให้ดูแล้วจะมาถ่ายซ้ำอีกเอออยากจะไปเส้นใหม่เส้นนี้ก็จะไปโผลท่ที่บ้านพลันนะครับผมเส้นถนนที่ไปพลันนะผมจะพาไปทางาลัดเลาะนะนลัดเลาะดูนะครับซึ่งวงเวียนข้างหน้าถ้าเลี้ยวซ้ายนะไปตรงๆไปก็จะเป็นอ ไปตลาดท่านหลวงนะครับผมตลาดสดเก่านะครับผมที่ไฟไหม้ไปแล้วที่เขาสร้างเป็นห้างสัสินา้าผมทําคลิปไปข่าวก่อนนะครับผมนะแต่เ,เราจะไม่ไปเส้นนั้นผมจะพาไปเส้นที่ไปบ้านปุทันนะครับก็ดูไปนะครับผมผมก็ดีใจนะเห็นเอฟซีหลายคนเนาะคนนึกว่าเขาไม่ดูคลิปผมเนาะ ก็มันจะยาวพอสมควรนะ้วถ้าผมทำคลิปสิบกวนาทีนะถ้าพาพาขับรถอ่าเล่นทำนครหลวงจันทรนนะ์ก็ยังมีคนดูคนสังเกตอีกนะว่าเท่า <laughs> <laughs> ที่ผมดูแล้วทำไมผมไม่เห็นอผมไม่เห็นรถฮอนดามั่งไม่เห็น <laughs> มันก็มีครับมันก็มีเหมือนกันแต่มันน้อยครับมันไม่เหมือนที่ไทยเนาะแอ่ฟอร์ดก็มีอะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้เนาะคนคนลาวส่วนใหญ่จะชอบโตโยต้ามากกว่าโตโยต้าแล้วก็พุนไดมันผมบอกแหละเออเขาจะชอบรถเกาหลนะีประมาณนั้นนะทุกคนอะไรประมาณนี้เนาะมันจะเยอะหน่อยนะมันไม่เหมือนคนไทยที่ชอบฮอนด้าชอบอะไรนะพวกเชฟวี่เขาก็ชอบมันกันแต่น้อยมากครับน้อยมากเชฟวี่ฟอร์ดอะไรประมาณนี้นะ <laughs> เนาะเราจะพูดเรื่อง ยี่ห้อรถกันเรื่องไงแล้วเนี่ยโอเคโอเคไปต่อเดี๋ยวคยุณยูก็เพ่งเล็งเ,เล้วอย่างแหละโอเคเนาะพูดเรื่องใหม่เนาะเดี๋ยวคยูว่าหาเาไปโฆษณาให้เขาเลยไม่ได้นะครับไม่ได้โอเคนะครับเส้นนี้ก็จะเป็นซอยนะครับผม พาลัดเลากไปสู่บ้านโพนทันครับ นี่ก็เป็นตรอกซอกซอยนะครับทุกคนเอไปดูคอมเมนต์ของแต่ละคนที่มาคอมเมนต์นะทั้งเป็นขาขาประจำและขาจรน,นะครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับทุกคนก็ผมคิดว่าจะมีใครเข้ามาดูเนาะคลิปตั้งรถพาขับรถเล่นประมาณนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็แค่อยากให้ดูสถานที่เส้นทางอ,อาคารบ้านเรือนของเขาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เนาะเออก็มันก็คล้ายๆกับไทยแหละครับแต่ไม่ได้แตกต่างอะไรมากแต่ก็แตกต่างแต่บางบางอย่างบางอันนะครับผม เช่นภาษาพูดก็มันก็คล้ายๆกันอยู่แล้วล่ะบ้านพี่เมืองน้องนะทุกคนเนาะอย่างที่ผมบอกแหละก็ยาไปอะไรละมากนะครับผมแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังอุตส่าห์เข้ามาดูนะบางคนดูดูดูถึงขนาดยี่ห้อรถเนี่ยมีอะไรมโอ้ก็แอบแอบปลื้มใจแลวขอบคุณมากๆนะครับผมแอบซีที่น่ารักนะครับผมเขาไม่คิดว่าใครจะดูนะครับผมแต่ผมผลตอบรับออกมาดีมากนะครับ ทุกคนชอบนะ้วผมก็โอเคทําให้นะครับผมแล้วมีหลายคนคนบอกทำอีพีต่อไปนะพี่เออ,อยากดูนะครับผมผมก็โอเคครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผม <c oughs> ตอนแรกผมนึกว่าโอ้ทุกคนจะเบื่อเอาแหละแค่ขับรถพาทุกคนพาอ่านั่งข,ขับรถขับรถนั่งพาทุกคน,พา,กคนพาทุกคนนั่งชมขับรถไปนะครับอ๋อ พูดก็ไม่ถตกขอโทษทีนะครับสำเนียงไม่ได้เหมือนที่เขาบอกเลยเนาะเบาเล่าอะไรบ่นหนิเนาะเบาเล่าได้ป่ะพี่น้องายานเพิ่นบบกเข้าใจเบาเล่ากันเลเนาะโอ้ยจักสิเธิ์แนวใดเนานนะคนทำยูทูบเนี่กันเจะเป็นย่งมันยากเบาเล่าไล่กับพี่น้องเล่าเข้าเข้าใจพี่น้องไทยเพิ่นกันเข้าใจยากนะเนาะเพิ่นกับบางคนนะเนาะเพิ่นบู้เรื่องนี้เนาะบาก,กลางๆฉัะนเนาะพี่น้องเนาะจะเ้ดาด่ากันได้เลย นะบางทีกับผสมประสานกันไปเล้พ okay, okay, okay. okay, okay, 네ี่น้องเด้อเอ่อว่าวล่าเนว่าวไท่แด้เนาะปนนกันไปเนาะปวากันสิเนาะผมเจ็บมาเยอะโดนด่าก็เยอะสงสารพมเถอะเรื่มตาแล้วพี่น้้นะโอเคครับมันบางทีน้องคนทํ o ย t u b e มันก็ต้องจะว่ายังไงล่ะจะเอาใจคนทั้งโลกมันก็เป็นไปไม่ได้นะคนคนเดียวนะทุกคนเนาะ คนบอกว่าโอ้ยว well, sure ่าเล่า <eigenlijk> ก็ได <are> ้ตัว่เพิ่นก็เข้าใจอยู่ดอกผันว่าไปอีกแหละจักใช่เห็ดแนวใดบางคนบอกว่าคุณไก่คุณพูดอะไรครับแปลหน่อยแปลหน่อยครับผมไม่เข้าใจบุณทดีผมก็สัตว์เอาไงดีว่าเฮ้ยกับสีพูดอังกฤษปากิดเลยดีไหมเนี่ยปากฤษมันบกแข้งแรกอีกเวนได้แต่พ่องูปปาเนาะ พูดตลอดคำาำนะครับทุกคนเนาะอย่า yeah ซีเ yeah รียสครับอย่าซีรีสผมพูดภาษาไทยแบบไม่ชัดไม่ชัดต้อยชัดคำไม่ซํำเนียงไม่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับอ,อถ้าบเ่าเล่าคนเล่าปฏิวัติืมชาติรืมตีนง่วงรืมตีนอีกขอ,ขอโทษได้เพี่น้องเ้ยจักเช็ดแนวใดขออ่อยกันดิเอาใจเขามาใส่ใจเฮาเนาะจักเช็ดแนวใดเนาะ ถือว่าเป็นการเหตุเบียกถือว่าเป็นการทํางานกันแล้วกันนะทุกคนเนาะเอออย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสอะไรเลยไปกลับมาเพื่อนขอกับว,ว่าลาวคือเกอ่าแหลนะเนาะตอนนําเสนอแล้วก็เอออยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจทั่วถึงเนาะถ้าเราพูดไทยนี่ทั้งไทยทั้งลาวมันจะเข้าใจหมดไงครับเราจะายิงปืนนัดเดียวได,ได้ได้นกสองตัวไงครับนะโอ้คนลาวเขาจะเข้าใจภาษาไทยดีนะเขาจะรู้หมดหละฟังออกฟังรู้เรื่องอ่านออกเขียนได้บางคนเนาะ แต่ไทยนี่ไม่นะครับเออถ้าไทยกรุงเทพใครเขาจะฟังไม่ออกนะครับทุกคนเนาะแล้ก็ต้องให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับนะเข้าใจผมด้วยนะครับเข้าใจหนูด้วยหนูเลยตัวเท่าควายถ้าหนูตัวเท่านี้ลูจะขนาดไหนนานมีเร่อเล่นตลกอีกโยนมุกเองรับมุกเองใส่แป๊กเงียบกริบไม่มีใครขำเลย นะครับอ่าถึงแลยวบ้านพนทันนะครับผมข้างหน้าเขาเขาเรียกว่าสตโตโดน้ำก็ <c oughs> <c oughs> <c oughs> ไม่รู้อะอะไรคือสตโตโดน,นะครับผมอ่างเก็บน้ําเนาะเออคือทั้งแถบนี้จะใช้น้ําจากคพนทันนี่มันจะเป็นบ้านโพนครับมันเป็นมันจะสูงนะครับอ่าแถบบ้านพนทันมันจะเป็นโพนเหมือนอลลออชื่อโพนแหละเออชื่อมันชื่อบ้านนั่นแหละครับ แล้วเขาก็จะสร้างาเป็นแอง่งอ่างเก็บน้ำปลาะนะครับเพื่อแจกจ่ายให้ทั่วระแวกนี้แล้วนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ ติดมากเลยครับพี่น้อยทุกคนแต่เวลาเนี้นะ่ะเขากำลังเลิกาการเลิกงานครับพี่น้องคนจะติด,ตดแถวยาวเหยดเลยครับที่เห็นแล้วครับผม ที่คลิปผมถ่ายประกก่อนเห็นหลายๆคนบอกทางโลกมากนะรถก็มันเป็นวันพักของเขาครับอาจจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ในะวันหยุดเนาะเขาอยู่บ้านเขาไม่ได้ไปไหนหรือเขาออกไปเที่ยวข้างนอกตัวเมืองนะครับผมส่วนมากคนเวนเันเขาจะชอบออกไปเที่ยวอนอกตัวเมืองนะครับผมเที่ยวธรรมชาติอะไรประมาณนี้เนาะน้ำตกอะไรประมาณนี้เขาจะไม่ได้ค่อยอยู่ที่ในตนัวเมืองนะครับวันหยุด ทำให้รถหลางก็ไม่ค่อยเยอะนะมันโล่งแต่เวลาทำงานทำการหรือเวลา,าปกติชั่วโมงเร่งด่วนอะไรประมาณนี้เนาะเ,นเช่นตอนเช้าก็เหมือนกันครับผมเจ็ดโ,โมงชว่วงเจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านี่ก็โอ้โหรถเนี่ยผมไม่อยากจะเสดครับติดเป็นชัช่วโมงชั่วโมงควรจะไปถึงไหนได้ก็โอ้โห โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้แหละครับคลิปพาขับรถเที่ยวนครหลงจันท์ EP 4นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามชม